สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรที่ใช้ในการบำบัดอาการของคนที่โดนแมงป่องและก็พิษตะขาบท่านผู้ชม เอ๊ะเป็นอย่างไรนะครับคือคนที่โดนตะขาบเนี่ยก็คือโจก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์ อ่ามีอ่ามีแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับบอกมาว่าคุณโจไม่มีว่านตะขาบเนี่ยเอามะนาวหยดใส่ในการบำบัดรักษาอาการแผลตรงนั้นได้ไหมที่โดนตะขาบกัด นะครับอันนี้โจก็เพิ่งได้อ่านคอมเมนต์มาสดๆร้อนๆท่านผู้ชมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วนะครับน้ำมะนาวก็จะเป็นตัวยานะครับเป็นกรดชนิดหนึ่งนะครับในการที่จะไปผสมกับสมุนไพรทางเลือกนะครับในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับอถอนพิษ แมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆแต่พิษที่ผมจะต้องพูดถึงนี่ก็คือนะครับไม่ว่าจะเป็นตะขาบแล้วก็แมงป่องท่านผู้ชมโอ้แล้วก็สร้างนะครับอาการบวมนะครับเวลาโดนแล้วบวมแล้วปวดแสบปวดร้อนนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ไปหาหมอนี่ก็คือเป็นทรมานเช่นกันท่านผู้ชมแต่เราก็จะมีสมุนไพรทางเลือกนะครับอันนี้โจได้อ่าน เกี่ยวกับคอมเมนต์มาบอกว่าใช้มะนาวอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้นะครับก็คือมะนาวอย่างเดียวไม่ได้โจก็เลยบอกว่านะครับจริงๆแล้วสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรทางเลือกก็คือว่านตีนตะขาบนะครับว่านตีนตะขาบเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ได้ขึ้นชื่อว่านะครับในการถอนพิษ แมงป่องและก็ตะขาบและก็แมลงอื่นๆที่เกี่ยวกับ มีพิษในการกัดเนื้อผิวเนื้อของเราก็จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนนะครับ แล้วก็มีอาการบวมแดงนะครับมีอาการแบบเรื้อรังด้วยนะครับบางคนก็ปวดจนร้องห่มร้องไห้เลยท่านผู้ชมถึงขนาดไม่ได้หลับได้นอนกันเลยนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรทางเลือกนะครับก็คือ เราจะใช้สมุนไพรในการถอนพิษก็คือว่านตะเตนตะขาบท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ ตะขาบกัดนะครับก็สร้างความปวดนะครับแล้วก็มีอาการบวมแดงนะครับมีอาการอักเสบนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะมีหนองแล้วถ้ารักษาไม่ทันนะครับ เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกนี้ประมาณสักนะครับยี่สิบกว่านาทีนี้ก็ เบาบางแล้วก็หายไปเลยท่านผู้ชมเราต้องเตรียมมะนาวนะครับหนึ่งผลไว้นะครับพอประมาณนี้แต่ใช้จริงๆอาจจะไม่หมดท่านผู้ชม แล้วเราก็ใช้ว่านตีนตะขาบนี่นะครับดูจากจอได้เลยแต่อยู่ข้างหน้าผมนี่คือว่านตีนตะขาบนะครับเอามาพอประมาณนะท่านผู้ชมก็จะมีใบแล้วก็ ลำต้นนะครับหักมาแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดนะครับพอประมาณ เพราะว่าว่านชนิดนี้มียางนะครับมียางที่บางคนก็อาจจะใช้ยางในการที่เอาไปใส่ตรงแผลบริเวณที่กัดถ้าหามะนาวไม่พอ อาหาไม่ได้นะครับเราก็จะใช้นะครับว่านตีนตะขาบนี่แหละท่านผู้ชมขนาดพอประมาณล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็มาตำเอาสดๆเลยนะมาตำนะครับแล้วก็ให้ละเอียดแล้วผสมบีบน้ำมะนาวไปหน่อยนึงนะครับคนเข้าด้วยกันบีบแล้วก็เอามากดตรงบริเวณ มาพอกตรงบริเวณบาดแผลนะครับ ที่โดนพิษแมงป่องกัดนะครับแล้วก็ตะขาบกัดท่านผู้ชม ก็จะมีการถอนพิษประมาณสักสิบกว่านาทียี่สิบนาทีก็จะหายไปก็จะไม่มีอาการบวมแดงอาการปวดแสบปวดร้อนก็จะหายไปนะครับไม่ต้องทรมานอีกแล้วนะท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรทางเลือกนะครับเพราะว่ามีสรรพคุณมากมาย รู้แต่ว่าเราจะเอาไปใช้อย่างไรแค่นั้นท่านผู้ชมอันนี้เราก็เอามะนาวนะครับเตรียมไว้เลยหนึ่งผลแล้วก็ว่านตีนตะขาบพอประมาณนะครับเอามาล้างน้ำสะอาดแล้วตำตำให้ละเอียดไม่ว่าจะเป็นลำต้นแล้วก็ใบนะครับบีบน้ำมะนาวใส่แล้วก็มากดตรงบริเวณบาดแผลนะครับใช้เวลาไม่นานไม่กี่นาทีท่านผู้ชมอาการก็จะหายไปนะครับไม่ต้องร้องห่มร้องไห้แล้วเด็กๆบางคนโดนตะขาบกัดแมงป่องกัดแม้แต่ผู้ใหญ่ท่านผู้ชมโอ้ยเห็นน้ำหูกน้ำตาแล้วแบบไหลแบบ คือนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ บางคนมีอาการแพ้ถึงขนาดแบบว่าเจ็บป่วยไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นแมงป่องแล้วก็พิษตะขาบบางคนแพ้มากบางคนก็ แพ้ไม่มากไงครับแต่ว่าสมุนไพรว่านตีนตะขาบเป็นสมุนไพรทางเลือกและก็น้ำมะนาวนะครับเตรียมไว้ชะงัดนักแลเลยครับ สมุนไพรว่านตีนตะขาบนะครับและก็น้ำมะนาวในการถอนพิษ ตะขาบและก็แมงป่องและก็แมลงสัตว์กัดต่อยอื่นๆชะงัดนักแลสิบอกให้